ด้านของยูเครนก็ส่อที่จะถอดใจแล้วนะคะ เสียงอ่อยค่ะ บอกว่าได้เดินทางมาถึงทางตันแล้วนะคะ ก็เป็นรายงานข่าวแล้วก็ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางด้านยูเครนในวันนี้ค่ะ ก็เกิดขึ้นหนึ่งวันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางด้านของสภาสหรัฐก็ได้ผ่านงบประมาณนะคะ ในการช่วยเหลือตะวันออกกลางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่คงไม่มีใครอยากให้เป็นนะคะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ทางด้านของตะวันออกกลางเนี่ยทุกคนเห็นข่าวกันดีนะคะ ก็เหมือนผักเหมือนปลาเลยนะคะ ในเวลานี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีความจำเป็นมากกว่าอย่างแน่นอนนะคะ ที่ทั่วโลกค่ะไม่ใช่แต่เฉพาะสหรัฐหรือว่าตะวันตกนะคะ ที่จะหันมาให้ความสนใจก่อนยูเครนนะคะ และยูเครนเองก็อิ่มตัวแล้วด้วยค่ะ ไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้แล้วนะคะ เซเลนสกี้เองก็คงต้องหาทางลงแล้วล่ะค่ะในเวลานี้นะคะ สหรัฐเองค่ะตะวันตกเองนะคะ ในเวลานี้ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตามอำเภอใจเหมือนแต่เดิมอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เหมือนแต่เดิมอีกต่อไปนะคะ ดูความเคลื่อนไหวในตะวันออกกลางล่าสุดเราก็คงจะเห็นกันดีนะคะ ว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะท่านผู้ชมคะระเบียบโลกใหม่เนี่ยเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ เราจะเห็นกลุ่มขั้วโลกใหม่ๆเนี่ยมีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่สหรัฐนะคะผ่านงบประมาณก้อนล่าสุดไปให้ตะวันออกกลางเนี่ยก็ยังไม่รู้นะคะว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เพราะว่าทางฝ่ายขั้วโลกใหม่เนี่ยเขาก็บอกแล้วนะคะว่าการเจรจาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็จะทำให้ยุติเหตุการณ์ต่างๆได้ดีกว่านะคะ แล้วก็หลายชาติก็ออกมานะคะ ก็ถึงมีนักวิเคราะห์มีบทวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็ประเทศต่างๆก็ออกมาบอกนะคะว่ามันอาจจะเป็นลูกศรย้อนกลับก็ได้นะคะ อาจจะเป็นผลดี สำหรับใน อนาคตอันใกล้หรืออันไม่ใกล้ไม่ไกลนี้ก็ได้นะคะ ที่อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความ สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ มีความดีกว่าเมื่อที่ผ่านมานะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะ ทุกคนก็บอกแล้วนะคะว่าการที่ตะวันออกกลางเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่งของระเบียบโลกใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าสหรัฐเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอิทธิพลเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ ซึ่งจีนเองก็มีบทวิเคราะห์ออกมาจากสื่อกบธรรมด้วยในวันนี้นะคะ ก็บอกว่า สหรัฐเองนะคะกำลังอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจในบ้านของตัวเองนะคะ ยูเครนตะวันออกกลางค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เหมือนกับลักษณะของผึ้งแตกรังแล้วค่ะ ก็จะมาด้อมๆมองๆอยู่ที่ที่ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อินโดแปซิฟิกนะคะ ในทะเลจีนใต้ล่าสุดเนี่ยสหรัฐก็เกี่ยวก้อยแคนาดานะคะ มาแถวๆไต้หวันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สหรัฐต้องบอกให้โลกรู้ค่ะว่าสหรัฐอยู่นี่นะ สหรัฐยังมีตัวตนนะ ทั้งๆที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วละค่ะสำหรับโลกยุคใหม่ในเวลานี้ค่ะ